ข้อนี้ครูงงนานมากครับ เนื่องด้วยโจทย์เหมือนให้ข้อมูลมาไม่ครบนะเหมือนต้องเดาค่า a เอาเอง เขาให้พาราโบลาตรงนี้มาเนาะนะครับ นักเรียนประหลาดทำเก้าอี้ทรงพาราโบลาอ่าเราเริ่มจากตรงนี้ก่อน ให้ตรงนี้เป็นศูนย์ ศูนย์ ปึ๊บเข้าไปศูนย์ ศูนย์ แล้วเขาบอกว่าให้มันสูงสี่ฟุตเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพิกัดศูนย์ สี่ จากตรงนี้เราสามารถสร้างสมการพาราโบลาได้ตามนี้ y เท่ากับ ax ลบ h กำลังสองบวก k อันนี้คือรูปสมการพาราโบลาเนาะ อ่า hk เนี่ยก็คือจุดยอดคือจุดตรงนี้ศูนย์ สี่ ก็คือ x ศูนย์ y สี่เนี่ย h ศูนย์ k สี่ เอาไปแทน ก็จะได้เป็น a x ลบศูนย์บวกสี่จัดรูปอีกนิดนึงก็เป็น a x ลบศูนย์ได้ x เนาะก็เลยเหลือ x กำลังสองบวกกับสี่ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละ เขาไม่ได้ให้ค่า a มาเนาะ เรารู้แค่ว่ามันคว่ำอ่าการที่พาราโบลาคว่ำเนี่ยเรารู้ว่า a น้อยกว่าศูนย์ก็คือ a ติดลบ แต่ มันไม่สามารถหา a ได้ เราต้องเดาเอาเองข้อนี้นะครับเดาเอาเลย ก็เดา มันต้องเดาให้ถูกด้วยนะ ก็คือครูลองใช้ a ติดลบอย่างอื่นมันก็ไม่ออกนะครับ ต้องใช้ลบหนึ่งเท่านั้นด้วย อ่ะอันนี้ก็ตีต่างเอาเลยว่า a ต้องเป็นลบหนึ่งเดาเอาได้แบบนี้ ต่อมา เราก็พยายามหาจุดนี้ไอ้ระนาบตรงนี้ ถ้าเราหาจุดนี้ได้เราจะหาความสูงของพาราโบลาได้ ดูรูปนี้ก็ได้นะ รูปนี้รูปขยาย ก็คือหาตรงนี้ได้ เราจะได้ความสูงตรงนี้ แล้วเราจะไปหาความกว้างที่โจทย์ถามเส้นนี้ได้เส้นแนวนอน เริ่มเลย ตรงนี้เนาะ ตรงนี้เนี่ยมันวิ่งมารูทสามเพราะว่าโจทย์บอก ตรงนี้รูทสามแต่ว่าสูงเท่าไหร่ไม่รู้ เรากำลังจะหา ก็คือค่า y นั่นเอง เราแทนค่า x เป็น รูทสามเราจะได้ค่า y รูทสามกำลังสองบวกสี่ รูทสามกำลังสองได้สาม แล้วก็ได้หนึ่งเราได้ค่า y เป็นหนึ่งแสดงว่าพิกัดตรงนี้เนี่ยพิกัดลึกลับตรงนี้เนี่ยโอ้รู้แล้ว ก็คือ x root สาม y หนึ่ง ทำให้เรารู้ว่าตรงนี้เนี่ยเขาสูงหนึ่งเราก็โจทย์ไว้ ตรงนี้สูงหนึ่ง ต่อมาถ้าเราจะหาความกว้างตรงนี้ให้เรามาสร้างเกณฑ์ใหม่ตรงนี้จะง่ายขึ้นนะครับถ้าเรายึดว่าตรงนี้เป็นศูนย์ ศูนย์ มันจะคำนวณไม่ได้มันจะยากด้วยเราต้องมาหาระยะนี้ซึ่งยากนะครับวิธีง่ายสุดคือสร้างเกณฑ์ใหม่ตรงนี้เลยให้มันเป็นศูนย์ ศูนย์ตรงนี้แทนเปิดเข้าไป แล้วก็ใช้ท่าเดิมเนาะอันนี้มันขึ้นไปข้างบนหนึ่งหน่วยก็เลยได้ศูนย์ หนึ่งถ้าเราจำภาพเดิมภาพเมื่อกี้ได้เนี่ยมันเหมือนกัน เห็นไหมอันนี้ศูนย์ สี่อันนี้ศูนย์ หนึ่งเวลาเอาไปแทนมันก็จะได้คล้ายๆกันแค่บวกหนึ่งประมาณนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ครูจะลัดเลยแล้วกันเนาะ เราก็มาแทนมันจะคล้ายๆกันจะได้ y เท่ากับ ลบ x กำลังสองบวกหนึ่งถามว่ารู้ได้ไงว่าลบหนึ่งเดาอีกแล้วนะ เออคุณลองใช้ลบอย่างอื่นมันก็ไม่ตรงคำตอบต้องใช้ลบหนึ่งเท่านั้นก็เดานะครับจริงๆโจทย์มันให้ข้อมูลมันไม่ครบนะมันเลยหาไม่ได้ พอมันได้สมการเสร็จก็ไม่ยากละ เราจะหาความกว้างเนาะหาความกว้างก็คือหาตรงนี้ เส้นสีน้ำเงินเนี่ยเปรียบเสมือนมันเป็นแกน x จุดตัดแกน x เนี่ยมันจะมีลักษณะพิเศษก็คือ y เป็นศูนย์เราก็สมมติ y เป็นศูนย์เพื่อหา x ได้เลย แล้วเราก็ย้าย x กำลังสองไปฝั่งเท่ากับหนึ่ง x อะไรกำลังสองได้หนึ่งก็คือบวกลบหนึ่งนั่นเอง บวกลบหนึ่งแปลว่าตัดแกน x ที่จุด อ่าหนึ่งทีหนึ่ง แล้วก็ลบหนึ่งทีหนึ่งแล้วเราจะหาความกว้างเนาะหาตรงนี้เนี่ยจากลบหนึ่งไปหนึ่งมันใช้สองหน่วยเราก็จะได้ความกว้างของฐานเก้าอี้ที่โจทย์ถามเนี่ย ก็คือสองหน่วยก็กว้างสองหน่วยสองหน่วยหรือสองฟุตนั่นแหละข้อนี้ก็เลยตอบตัวเลือกที่สองนั่นเอง